โอ้โห ไป ไปขึ้นโขดหินนะ หลังจากเบิ่งน้ำวนตรงนี้น้ำมันแรงนะตรงนี้ อาจสิเป็นถ้ำข้างล่างนะ ก็เป็นหิน เป็นชั้นเนาะ ข้างในถ้าบ่มีทรายก็สิเป็นถ้ำเข้าไป ต้องไปหาทางขึ้น ตรงนี้มีถั่วด้วย โอ้ว่า ปลูกหรือว่ามันเกิดเองเนาะ ฝนตกอยู่ได้เนาะตรงนี้ บ่น่าสิมัน พืชปลูกมั้ง เดี๋ยวเดินขึ้นไปขึ้นได้บ่ตรงนี้ นี่ก็ ว้าวตรงนี้ ต้องขึ้นไปโน่นเนาะ เพราะว่าทางฝั่งทางนี้ขึ้นบ่ได้ ก็อาจจะขึ้นทางนี้ได้เนาะเดี๋ยวลอง ลองขึ้นทางนี้เบิ่ง ทราย ขึ้นยากเนาะทรายมัน ขึ้นยาก บ่ได้กลับ กลับลง ทางเดิมเนาะ หาทางขึ้นใหม่ โอ้ กำลังขาลาย ว้าว ข้างบนนี่ ชาวบ้านเพิ่นน่าสิปลูกหญ้าเนาะ ขอโทษเด้อครับเด้อถ้าเป็นสวน สวนหญ้าก็ ขอโทษขออภัยครับ เจ้าของเพิ่น ว้าว โอ้โห มาจากฝั่งโน้น ทางวัดพระเจ้าใหญ่ เดินขึ้นมา มาเจอ ชาวบ้านเพิ่นกำลังสิลงหาปลาเนาะ แล้วก็มา เสียดายบ่ได้ขึ้นไปก่อนขึ้นไปบ่ได้เนาะ มันมีน้ำรอบๆ เลยขึ้นไปบ่ได้ ถ้าขึ้นไปบ่ได้นี่ก็สวยเลยเนี่ย เพราะว่า โน่นมันเป็นลานหินไปโน่นเลย แต่ว่าเพิ่นว่า เป็นของ ประเทศลาวเนาะเพิ่นว่าก่อน แต่ว่าอยู่ฝั่งไทย แต่ว่าไปเที่ยวได้เพิ่นว่า แต่ถ้าไปได้เพราะว่า ส่วนมากอาจจะมีเรือ เหมาจากพูดแล้วท่าปากแซงพุ่นมั้ง ข้ามไป นี่เขาบ่ได้เหมาเรือก็เดิน เดินดูโขดหินไปซะก่อนเนาะ สวยๆ เดี๋ยวดูน้ำโขงจากที่สูงเนาะ นี่ซูมเข้ามาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ นี่สิเดินกลับลงไปหน่อยเนาะ ไปดูโขดหินนะเนาะ เดินไปเรื่อยๆฟังทาง ไป ไปกันเลย ตรงนี้เลยตรงซ้าย ตอนลง ใครก็ปีนขึ้น อย่าพลาดถ้าพลาดตกนี่เลยนะ ทางนี้ขึ้นมา นู่น น้ำโขง ก็จะเดินเลาะ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้มาตั้งเต็นท์ได้นะเนี่ย อันนี้หลบฝนได้นิดหน่อย ตรงนี้ ตรงนี้เป็นชะง่อนหินนะ อาจจะเป็นเสียงน้ำ แต่ตรงนี้ลงไปบ่ได้เนาะ ถ้าลงก็ต้องลงข้างล่างมันก็เดินไปโน่น แต่ตอนนี้อยู่ข้างบน ตอนนี้มันจะเป็นหน้าผาไปเบิดลงไปบ่ได้เลย อันนี้พอตรงนี้ เกือบได้เนาะ สิลงจริงๆก็ลงได้เนาะแต่ว่าพอถือกล่องแล้วมันเดินลำบาก อันตราย เดี๋ยวจะขึ้นไปตรง ไปได้บ่ ได้บ่ได้บ่ได้บ่ ว้าว มาชั้นบน ชั้นหนึ่งเนาะ กูสิผ่านขึ้นมาได้แต่ละด่านเนาะว้าย สิพา ท่านผู้ชมขึ้นไปชมเกาะตรงนี้เนาะครับเนาะ แต่พอดีว่า มันข้ามไปบ่ได้เนาะเพราะว่าน้ำ เพราะว่า น้ำนี่มันไหลตลอดเนาะ ไหลตลอดมันเดินข้ามไปบ่ได้เนาะ ถ้าสิข้ามไปก็ต้องเซาเรือมาจากโน่นแหละครับ มันก็เลยเข้าไปบ่ได้แล้วก็ ถึงเข้าไปบ่ได้ก็สิพา เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมเดินเลาะ ขึ้นไปตาม ริมโขงฝั่ง ไทยนี่เนาะ เพราะว่าเกาะตรงนี้ก็เพิ่นว่าเป็นของประเทศลาวเนาะแต่ว่าก็ขึ้นไปเที่ยวได้ เพราะว่ามีคนขึ้นไปอยู่ เพิ่นบ่ได้ว่าหยังเนาะแต่ว่าตอนนี้ข้ามไปบ่ได้เนาะ เพราะว่าน้ำมันลึก โขดหินตรงนี้สูงที่สุดแล้วครับ ในระยะแถวนี้ สูงที่สุดแล้ว เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี เดินเลาะไปอีกแต่ว่าไปตรงนั้นก็คือสิไปยากเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิลองๆเดินไปเบิ่ง เพราะว่าจะขึ้นไปถึงตรงโน้นล่ะ เพราะว่าอยากขึ้นไป อยากขึ้นไปถึงตรงโน้น ที่เป็นทุ่นสีขาวๆพุ่นเนาะ แต่ว่าขึ้นเข้าไปได้บ่ เอาเดินต่อไปเลยครับไป มุมสูงเนาะ ตรงนี้เป็นน้ำวนด้วยเนาะตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่หลบฝนได้ที่หลบฝนได้เนาะครับตรงนี้ ตั้งใจอยากไปโน่นแหละเนาะ ไปเดินทางต่อบัดนี้ โอ้ น้ำวนไหลแรงมาก ยินเสียงก็น่ากลัวแล้วครับตรงนี้ แต่ว่าฝั่งนั้นก็มีทุน ชาวบ้านมาหาปลาบ้าง ทุนมองทุนยังเนาะ ตรงนี้ก็มีมองคือกันตรงนี้ แต่ว่า ถึงน้ำวน ตรงนี้ก็เพิ่นคือกล้าหาปลาเนาะ นี่ตรงนี้ นี่โอ้โห นี่ครับ เนี่ยครับน้ำวน น่ากลัวเลย โอ้โห ดูเอาครับดูเอา ดูด้วยตาตัวเองเลยครับ ตรงนี้เป็นน้ำวน โอ้โห น่ากลัวจริงๆเลย นี่เลย เดี๋ยวสิไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็สิถ่ายน้ำวนให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะครับ ตรงนี้น้ำมันไหลกลับ พอมันวนไหลลงไปแล้วมันก็วนกลับคืนมา นี่ น่ากลัวมาก นี่น่าจะเป็นน้ำวนขนาดใหญ่เนาะ สำหรับคนบ่เคยเห็นเนาะครับ ถ้าคนเคยเห็นอาจสิว่าบ่ใหญ่ นี่มันเป็นน้ำมา ไหลมาเปลี่ยนทิศทาง มันก็เลยกลายเป็น น้ำวนตรงนี้ มองดูแล้วก็น่ากลัวเนาะ สำหรับคนที่บ่เคยบ่เคยอยู่ในใกล้น้ำโขง ก็เป็นน่ากลัวเนาะ แต่ผู้เพิ่นเคยแล้วเพิ่นก็บ่กลัวดอกนี่ ได้ยินแต่เสียงนี่ก็น่ากลัวแล้วครับ โอ้โห ต้นเหตุของน้ำวนก็สิมาจากนี่เนาะ เพราะว่าน้ำมันไหลมานี่แล้วมันสิ ตีกลับมาฝั่งนี้เนาะ ตรงนี้น้ำใสใส เป็นตาอาบนะ สาเหตุมันก็มาจากนี่เนาะ ไหลมาปะทะนี่แล้วก็ วนกลับมานี่ก็เป็นน้ำวน น้ำวนกลับมาตรงนี้เนาะ เย็นเย็น เย็นเย็นเนาะ เดี๋ยวสิล้างหน้าเนาะ เย็นขนาดครับ สดชื่น ว้า ครับ สำหรับคลิปเลาะริมโขง ep สามนะครับเนาะ ก็สิมาขอปิดคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดินไปฝั่งโน้นมันก็ บ่มีบ่มีแค่บ่มีทางเดินเนาะ บ่แน่โอกาสหน้าอาจสิหาวิธีไปฝั่งโน้นเนาะ เพราะว่าบ่รู้จักว่าต้องไปทางใด แล้วก็เลยมาขอจบคลิปอยู่ตรงนี้ครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ไปทำคลิปใหม่ๆใหม่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันอีกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ น้ำในก็แรก ไม่เบาคือกันเนาะ เย็นสดชื่น ที่จริงแล้วอยากไปฝั่งโน้น แต่พอดีบ่มีเรือไป เหนื่อยคัก มีแต่ทรายย่างในทราย <laughs> ปีนขึ้น ฮอด สงนหินพุ่นละ สงนหินสุดทางไปได้พุ่นละ ว่าสิย่างต่อไปอีกมันสั้น
บ้านนาทรายมันบ่
ได้ยินว่าซั่นล่ะแต่บ่บ่บ่ค่อยฮู้นะ บ่ฮู้
ฟิวปลามันกระจุยน่ะ ฟิวบังคือเข้าเอาไปใส่น้ำเนี่ย ฟิวบังพวกอาหารปลาเขาเอาไปใส่น้ำเนี่ย